สวัสดีค่ะ เกรซนะคะนรินทร์ ชฎาภัทรวรโชติค่ะ Miss Thailand World 2019 ทูตกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขค่ะ บอกเลยว่ารู้สึกดีใจและก็เป็นเกียรติมากๆนะคะ ที่ได้มานั่งที่นี่ที่เดิมเลย มานั่งสีขาวกับเรื่องราวของฉันกับช่วง ME Talk นะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยมันหนักมากๆเลย เกรซเชื่อว่ามันส่งผลกระทบต่อทุกๆคนทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ แล้วตัวโควิดเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวกระตุ้นภาวะอะไรหลายอย่างในสังคมอย่างรวดเร็วมากๆ แล้วเราอาจจะปรับตัวไม่ทันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการไม่มีงาน ภาระหนี้สินที่เพิ่มมากขึ้น การเปลี่ยนสภาพแวดล้อมจากต้องทำงานเนี่ยต้องกลับมาทำงานที่บ้าน เรียนออนไลน์เต็มแบบ 100% มีปัญหาทางด้านของปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ ปัญหาครอบครัว หรือแม้กระทั่งปัญหาสุขภาพกายและสุขภาพใจค่ะ เกรซก็เป็นคนคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบตรงนั้นมากๆเหมือนกัน เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยคือเราลงพื้นที่เต็มที่มากเลยค่ะ ทำจิตอาสาทุกอย่างเลย แต่พอสถานการณ์มันหนักมากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องหยุดอยู่บ้าน เพื่อที่จะให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเขาได้ทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วก็ดีจริงๆ บอกเลยว่าช่วง 1-2 อาทิตย์แรกคือไม่ชินเลยค่ะที่ต้องมาอยู่บ้าน เกรซอยู่บ้านทั้งหมดเนี่ย3 เดือนเต็มโดยที่เราไม่ได้รับงานอะไรเลย เราเข้าใจถึงความรู้สึกคนที่เขาไม่มีงานตกงาน คนที่เขาทำงานรับงานอีเวนต์นักร้องกลางคืน หรือแม้กระทั่งนักศึกษาที่เขาจบใหม่และไม่มีงานทำในช่วงนี้ค่ะ คือเรามองเห็นคุณพ่อคุณแม่นั่งทำงานออนไลน์อยู่ที่บ้านเนี่ย เรารู้สึกเหมือนตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราเหมือนไม่มีประโยชน์อะ fail down กับตัวเองมาก รู้สึกนอยมาก ไม่อยากทำอะไรเลย ไม่มีความสุขเลยในช่วงนั้น บอกเลยว่าพอผ่านมาสักพักหนึ่งเนี่ย มันต้องเกิดการยอมรับภายใต้เงื่อนไขเนี่ย ซึ่งเกเชื่อว่าเงื่อนไขเนี้ยค่ะ ทุกคนเป็นเหมือนกันหมด คือสถานการณ์โควิด-19 ดังนั้นเนี่ยเงื่อนไขเนี้ยมันเลยไปกระทบเป็นปัจจัยสำคัญที่เกิดขึ้นตอนนี้เลยค่ะ คือปัญหาทางสุขภาพกายและปัญหาทางสุขภาพใจค่ะ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยที่ประเทศไทยเราเจอกับสถานการณ์โควิด มีอัตราคนที่ฆ่าตัวตายสำเร็จเนี่ยไต่ระดับเพิ่มขึ้นสูงมาก เป็น 7.37 ต่อประชากร 100,000 คน เกิดภาวะความเครียดและก็โรคซึมเศร้า พบได้เจอทั้งกับคนที่เป็นคนปกติทั่วไปกับผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด อันนี้มันค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เขาติดเชื้อโควิด เพราะเขาไม่รู้เลยว่าเขาจะสามารถหายได้ยังไง เขากลัวค่ะ เขากลัวที่จะต้องเสียชีวิต เขากลัวที่จะเอาเชื้อเนี่ยไปแพร่ให้กับคนที่เขารัก เกดเชื่อว่าไม่มีใครอยากที่จะติดเชื้อ และไม่อยากที่จะเอาเชื้อเนี้ยไปแพร่ให้ใครด้วย อันนี้มันเลยเป็นสิ่งที่ยากมากๆในการที่จะฮีลความรู้สึกตัวเองขึ้น เขาควรที่จะได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องและปลอดภัย เพื่อที่จะทำให้ผู้ป่วยที่ติดเชื้อเนี่ยสามารถที่จะรู้ว่าตัวเองสามารถหายได้ รู้วิธีการดูแลตัวเองอย่างถูกต้องและเหมาะสม และสิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจจากคนรอบข้างค่ะ เกสมองว่าถ้าสมมติเราอยากให้กำลังใจกับคนรอบข้างในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยมันก็ยากมาก สิ่งแรกเลยคือเราจะต้องรู้จักการให้กำลังใจตัวเอง หาพลังใจของตัวเองให้เจอค่ะ วันนี้เกสก็เลยมี trick เล็กๆนะคะ ที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนทราบถึงการที่เราจะหากำลังใจตัวเองให้เจอยังไง คือการที่เราให้เวลาและรับฟังตัวเองค่ะ มันคือการนั่งคิดทบทวน วัดใจตัวเอง ว่าตอนนี้เนี่ยใจเรารู้สึกยังไง อยากที่จะทำอะไร ตอนนี้ใจเราไหวไหม อยากจะไปต่อหรือเปล่า อันนี้มันเหมือนคล้ายๆเป็นการพูดคุยกับตัวเองนะคะ หลายๆคนอาจจะมองว่ามันน่าอายหรือว่ามันรู้สึกแปลก แต่เกสบอกเลยว่าอยากให้ลองทำจริงๆ มัน work มากๆ หลายๆ ครั้งที่เราบอกว่าเราควรที่จะเป็นผู้รับฟังที่ดีให้กับทุกคน ไม่ได้หมายความถึงรับฟังแค่กับคนรอบข้างนะคะ แต่คือการรับฟังให้ตัวเองด้วย ให้เราได้เข้าใจ ให้เราได้รู้จักตัวเราเอง เพราะถ้าสมมติเราไม่เข้าใจตัวเองเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยในการที่เราจะพยายามเข้าใจคนอื่น เมื่อเรารู้ใจตัวเอง วัดใจตัวเองแล้ว รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นยังไง เราก็จะหาทางออกให้ตัวเองได้เจอเร็ว และเราก็จะหลุดพ้นหรือว่าไม่ได้จมกับก้อนความรู้สึกแย่ๆตรงนั้นนานๆค่ะ อันนี้เนี่ยอยากที่จะฝากถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ และเมื่อเรารับฟังตัวเองแล้ว เข้าใจตัวเองแล้ว หลายๆคนอาจจะอยากมีใครสักคนหนึ่งรับฟังจังเลย อยากจะเล่าเรื่องราว อยากแชร์ความรู้สึกให้ใครสักคน อันนี้ขอแนะนำนะคะ เป็นตัวแอปพลิเคชันค่ะ ที่ชื่อว่าสติ เกิดจากการที่เกรซเนี่ยต้องมาทำงานจิตอาสาในรูปแบบออนไลน์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับคุณซันจูผู้ก่อตั้งแอปพลิเคชันสติค่ะ ตัวแอปพลิเคชันนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับทุกๆคนสามารถโทรเข้ามาเล่าเรื่องราว แชร์ประสบการณ์ นักจิตอาสาทุกคนเนี่ยก็จะรับฟังโดยที่ไม่ตัดสิน ถ้าสมมติใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดตัวแอปพลิเคชันชื่อสตินะคะ SATI ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ และเมื่อเรารับฟังแล้วเข้าใจตัวเอง มีคนรับฟังเราแล้วเนี่ยเราก็จะหากำลังใจและพลังใจตัวเองได้ง่ายมากขึ้น หรือสิ่งที่เกรซเรียกว่า make my day ของเกรซ อย่างตัวเกรซเองเนี่ยสิ่งที่ make my day ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจากความรู้สึก fail down ที่ตลอด 3 เดือนเราไม่มีงานเลยเนี่ย คือการที่เราให้เวลาตัวเอง พูดคุยหากำลังใจจากคนในครอบครัวค่ะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ หรือทำในสิ่งที่เราไม่คิดเลยว่าเราจะทำมันได้มาก่อนอะเป็นกิจวัตรประจำวันใหม่เลยค่ะ ดูแลตัวเองออกกำลังกายทำ reflect journal คือการที่ตื่นเช้าขึ้นมาเกจะมานั่งเขียนเลยว่า วันนี้ตอนเช้าเกรู้สึกยังไงบ้าง อยากที่จะทำอะไร มี plan ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าอะไร เป็นเป้าหมายเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้เวลาที่ใครหลายคนเข้ามาคุยเนี่ย เราจะพยายามบอกทุกคนเสมอว่า ชีวิตเราตอนนี้มันสั้นนะ เราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะสามารถใช้ชีวิตแบบนี้ได้อีกนานมากแค่ไหน บางทีเนี่ยการที่เรามองเป้าหมายมีเป้าหมาย มองอนาคตอันไกลมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ แต่อย่าลืมเห็นคุณค่าในวันนี้ และมีความสุขในทุกๆวันค่ะ เกรซเชื่อว่าเราสามารถที่จะค่อยๆเติบโต และมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองได้ ก็หวังว่าทริคเล็กๆนี้นะคะ จะสามารถเป็นประโยชน์ให้ใครหลายๆคนไม่มากก็น้อย และอยากให้ทุกคนเนี่ยแบ่งเวลาให้กับตัวเองมากๆ วัดใจตัวเองว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไง เราไหวไหม เราอยากที่จะทำอะไรต่อ และอย่าลืมเป็นผู้รับฟังที่ดีให้กับตัวเองและคนรอบข้าง อย่าลืมใจดีกับตัวเองทุกๆวันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ